ปังแมนครับผมที่ปรึกษาการขาย isuzu อึ้งง่วนไตสาขาพุทธมณฑลสายสี่ครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ช่องปังแมนขายรถป้ายแดง Isuzu นะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับปังแมนพามาดูกับ isuzu s da สีขาวหนึ่งคันนะครับผมคันนี้นะครับเป็นตัว เอส ดี เอ ราคาเพียง หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแต่คันนี้นะครับจะเน้นในเรื่องของการแต่งแบบเดิมๆของศูนย์โรงงานเลยครับตัวเริ่มต้นจริงๆแล้วจะเป็นล้อกระทะนะครับแต่ตัวนี้ปังแมน จัดแม็กเดิมๆของศูนย์ให้เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าอยากได้ feeling การขับขี่แบบรถเดิมๆเหมือนของศูนย์นะครับปังแมนจัดแบบนี้ให้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับดาวเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้เป็น เอส ดี เอ แต่ออปชันที่ให้มาปังแมนมองว่าครบแล้วนะครับผมมีทั้งหน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็หน้าจอจะมีในเรื่องของกล้องถอยให้ด้วยครับก็ใช้งานได้ครบครบเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันบ้างครับตัวนี้ตัวนี้ปังแมนจัดเป็นกระบะ liner ให้เลยนะครับผมเวลาลูกค้านะครับขนของก็จะไม่กระทบกับตัวรถด้วยนะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเวลาลูกค้าไปขนของ ค้าขายอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าสามารถขนของได้เลยครับผมด้าน ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับปรึกษาปังแมนได้เลยจัดเอกสารง่ายนะครับผ่านผ่านง่ายนะครับผมจัดออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรับเหมาหรือว่าค้าขายนะครับพนักงานบริษัทนะครับจัดได้ทุกอาชีพเลยสามารถปรึกษาปังแมนได้เลยครับผมท้ายที่สุดนี้นะครับปังแมนฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ปังแมนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและคลิปหน้านะครับจะเป็นแคมเปญอะไรเป็นรถอะไรนะครับรอติดตามชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้วันนี้ปังแมนต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ